อันนี้เรามาอยู่ในสนามบินเจนีวา เจนีวาแล้วนะคะ กำลังจะไปไตลงแล้วค่ะ กำลังจะไปเมืองไทยนะคะ ดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้เนี่ยมาฮอดอุดรโอ้ยมาฮอดอุดร <laughs> มาฮอดดอนเมือง ถึงเมืองไทยแล้วค่ะ ต่อเครื่องดอนเมือง ไปอุดรธานีนะคะเฮามาเบิ่งว่าเฮาสิกินอิหยังมื้อนี้ มีหลาน ลาติน
Hey, what's up?
What's up อันนี้พี่สาวนะคะ ไปอุดรด้วยกันนะคะ พี่สาวคนสวยมาจากอเมริกา นี่ก็พี่สาวอยู่ที่นี่นะคะ อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะกินอะไรนะคะก๋วยเตี๋ยว
He
เรือ หมูนะคะหมู
he's helping, but uh, needs to come and cut his money also.
ตุ๋น อาหาร
I I I don't know how it works.
อาหารเที่ยง
<laughs>
วันแรกเลยนะคะ มาถึง เนี่ยยังไม่ได้แปรงฟันเลย <laughs> เราก็จะกินก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะ อืมน่าแซ่บมากเลยค่ะ เบิ่งมือจับช้อนไม่ถึง แซ่บบ่ค่ะแซ่บบ่บ่ต้องบ่ต้องซิม
แผนกถ่าย
แล้วก็มีผัดไทยนะคะ
โอลิเวอร์แผนกถ่ายถ่ายดีดี
ผัดไทยก็น่าอร่อยมากเลย โอ้ เส้นเหนียวนุ่มเลยค่ะ นี่ค่ะ อาหาร มื้อแรกเลยค่ะ มาถึงเมืองไทย
กุ้งตัวใหญ่ค่ะ
กุ้งตัวใหญ่น่าแซ่บมากเลยค่ะ มาค่ะ ทานด้วยกันนะคะ อู้สุดยอดเลยค่ะ มีแคบหมูด้วย อีก อีกเมนูหนึ่งค่ะ ต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้งน้ำข้น เผ็ดน้อย แซ่บๆนำกันจ้า